สวัสดีนะครับผมสวัสดีสมาชิกทาง YouTube นะสวัสดีผู้เข้าชมทุกคนเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมนะค่ายคลื่นบังอีนะครับผมนะ จะส่งทั่วประเทศไทยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเป็นชุดดัก นกกวักนะครับผมชุดดักนกกวักพร้อมต่อพร้อมเสียงพร้อมลำโพง นะครับผมนะมันจะมีเซตต่อจะมี4อย่างนะครับผม1ก็จะเป็น นกนะฮะผมตัวนกตัวคลืนตัวลำโพงแล้วก็ตัวแมมเสียงนะฮะตัวแมมเสียงนะครับผมคุณลูกค้า1เซตนี้ใช้ต่อได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมสำหรับ1เซต นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับใน1เซตนะ ผม ให้ชม นกกวักก่อนเลย นะฮะนกกวักนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นนกกวักยางนะครับผมเซตต่อของชุดนกกวักยาง นะครับผมขนาดของนกก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม นะเท่านกตัวของจริงเลยนะฮะของแท้เลย นะเป็นตัวนกนะครับผมนี่รูปจากด้านหน้าด้านหลัง นะด้านข้างนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม นะ สำหรับ คนที่ ตามหานะฮะนก นะผมเป็นนกยางก็ ผมแนะนำที่ยังไม่มีเซตต่อผมแนะนำเอาเป็นเซตเลย นะครับผม นะฮะ ต่อไปเรามาดูตัวคลืนนะครับผมตัวคลืนที่เราใช้เป็นคลืนแขวน นะก็จะมี3แบบนะที่ร้านคลืนแขวนคลืนปักแบบเดียวแล้วก็แบบผีเสื้อนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบ่วงแขวนนะที่ผมลง คลิปนี้นะจะเป็นบ่วงแขวนนะครับผมชุด31บ่วง นะฮะ โอเคต่อด้วยสาย PE นะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับใช้ห่วงทองเหลือง โอเคนะครับผมนะ งานสวยนะครับผมงานละเอียดนะครับผมบ่วงแขวนนะครับ นะฮะ ยาวประมาณ3เมตรกว่านะถ้าเปิดบ่วงตัวนี้นะครับผม นะยาวประมาณ3เมตรกว่า นิดหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูต่อไป มาดูตัว แมมเสียง นะ ตัวนี้จะเป็นตัวแมมเสียงที่เราใช้นะครับผมนะก็ตัวเล็กนี้ก็จะเป็น ตัวที่เราใส่เสียงเข้าไปนะครับผม นะตัวแมมเสียงที่เราใส่เสียงเข้าไปนะเป็น ในแมมตัวนี้เลยนะครับผมนะครับ ต่อไปเรามาดู นะตัวลำโพงนะครับเป็นลำโพงตัวนี้นะครับผม นะบลูทูธได้ด้วยนะครับตัวนี้บลูทูธได้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูเสียงจาก YouTube ชมเสียงจาก YouTube ก็เชื่อม YouTube เข้าไปเลยใน บลูทูธเข้าไปเลยในเครื่องตัวนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับผม แกะกล่องให้ดูนะครับตัวนี้เลยนะครับผมตัวลำโพง นะฮะตัวลำโพงนะครับผมที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ นะตัวแมมเสียงรูนี้เลยนะครับผมเสียบเข้าไปในช่องนี้เลยนะครับผมแล้วก็ เปิดเสียงเปิดลำโพงตรงนี้นะครับผม ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเวลาแบตหมดก็ชาร์จตัวนี้เลยนะจะมีสายอยู่ในกล่องของตัวลำโพงอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่มีสายชาร์จนะก็จะมีสายชาร์จอยู่ในกล่อง ตัวลำโพงนะครับผม ให้ด้วยนะครับผมนะก็1เซตนะฮะที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ก็จะมี ตัวนกนะฮะจะมีตัวนกจะมีตัว บ่วงจะมีตัวนก ตัวบ่วงตัว memory แล้วก็ลำโพงนะฮะ4อย่างนะ4อย่างเลยนะครับผมนะใน1เซต นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปผมด้วยนะฮะทางช่องผม นะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมจะลงเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ